อาจารย์พูดถึงการโกงการเลือกตั้งนับคะแนนหน่อย มันก็จะทำอะไรได้เลยเราก็รู้ว่าเขาโกงแล้วเราจะทำอะไรได้อย่างมากก็แค่บ่น นะครับนับกี่ครั้งเขาก็บอกผลการนับคะแนนไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงมันลำบากมันต้องแก้รัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่ององค์กรอิสระ ที่มาขององค์กรอิสระอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันต้องอาจจะต้องเปลี่ยน นะครับนะเพราะว่าถ้ามาจาก เขาเรียกอะไรจากสวอะไรเงี้ยสวก็มาจากเลือกกันเองอะไรเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยน่าจะแก้ไข นะครับนะไอ้นับคะแนนเขาบอกมีการคดโกงนับยังไงก็เรื่องเล็กน้อยผิดพลาดก็แค่ 0.1 มันทำอะไรไม่ได้นับไปเท่านั้นน่ะ เปลืองไฟเปลืองแก๊สหรือเปล่า ผมว่าทำอะไรเขาไม่ได้นะบ้านเมืองอยู่นี้ นะครับที่นี่ประเทศไทยมันก็ ทำอะไรยาก เราก็รู้ทั้งรู้ว่าใครสีเทาสีดำรู้ว่าใครเลวใครชั่วแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้แต่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะเดี๋ยวก็จะมาฟ้องมาร้องนะเราก็รู้ว่าไอ้คนนี้เจ้าของบ่อนไอ้นี่เจ้าของซ่องไอ้นี่เจ้าของเว็บ ไอ้นี่ก็พนันออนไลน์ไอ้นี่ก็เจ้ามือหวยใต้ดินไอ้นี่ก็แรงงานต่างด้าว แต่เราทำอะไรไม่ได้ ประชาชนทุกคนรู้หมดใครรู้หมดแต่มันหาหลักฐานไม่ได้นะแล้วก็ไม่สามารถจะดำเนินคดีอะไรได้นะครับที่นี่คือประเทศไทยเราก็ทนทนอยู่ไปเถอะไม่นานก็ตายกันหมดแล้วนะ นะครับเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะครับ นะ อะไรเนี่ย นะครับอยากรอดก็ต้องหุบปาก นะครับไม่รู้ไม่เห็นไปแล้วกันนะครับไม่รู้ไม่เห็นใช้ชีวิตสบาย ทำเป็นรู้เห็นไปสารแนมาก เดี๋ยวคดีความก็มานะครับอยากรอดก็ต้องหุบปากไปนะครับแค่นั้นแหละ นะครับ การซื้อเงินใช้เงินซื้อเสียงมีข่าวทั่วประเทศ นะครับจะทำอะไรเขาล่ะ เขาแจกเงินน่ะสมมติว่าพรรคนั้นพรรคนี้เขาแจกเงินเนี่ยเราจะมีปัญญาอะไรทำอะไรเขาได้ นะครับพรรคพวกอะไรเครือข่ายทั้งนั้นทำอะไรลำบากครับ นะเราก็ไม่รู้อะไร นะว่ากันไปนะครับ แต่บางคนบอกกินเบียร์ดีกว่าผมกินไม่ได้เลยผมกินไวน์ นะครับคุณเฉินบอกกินเบียร์ นะครับ ทนทนไปครับเดี๋ยวก็ตายละ นะว่ากันไปครับ คนไทยขายของพม่าผิดไหม ไม่ผิดนะครับ ทำไงได้นะครับว่ากันไปครับ บิ๊กโจ๊กหาหลักฐานได้ทุกอย่างเลยบิ๊กโจ๊กก็ยังเป็นจำเลยอยู่นะยังไม่สามารถจะเป็นโจทก์ได้นะครับฟ้องกลับไปกลับมาก็ยังอะไรต่างๆเห็นวันนี้ก็ให้ทนายไปร้องปปงให้ทนายไปฟ้องศาลทุจริตให้ทนายไปแจ้งความกลับไปฟ้องหมิ่นประมาทอะไรต่างๆมันก็เป็นสิทธิ์ของบิ๊กโจ๊กนะ เพราะอยู่เฉยๆก็ตาย คือโจ๊กอยู่เฉยๆก็ตายเพราะนั้นก็ต้องดิ้นไป นะครับบางคนก็บอกยิ่งดิ้นยิ่งมัดยิ่งดิ้นยิ่งลำบาก ยิ่งดิ้นยิ่งรัดแต่พี่โจ๊กแกก็บอกว่ากูอยู่เฉยๆกูก็ตายเพราะนั้นใครแจ้งมากูก็แจ้งกลับใครฟ้องมากูก็ฟ้องกลับ ใครไปออกทีวีวิพากษ์วิจารณ์กูก็ฟ้องหมิ่นประมาทก็ว่ากันไปทุกคนต่างใช้สิทธิ์ส่วนใครผิดใครถูกผมไม่ทราบหรอกเพราะผมไม่ใช่ศาล นะครับ ร้องทุจริตเลือกตั้งแล้ว113เรื่องซื้อเสียงมากสุดกกต.ลั่นกัดไม่ปล่อยโอ้โหฟังแล้วแบบเพลินนะ กกต.ให้สัมภาษณ์ครับกัดไม่ปล่อยครับ กกต.บอกนะครับรับรองครับกัดไม่ปล่อยร้อยตำรวจเอกชนินอะไรเนี่ยนะ รับรองครับกัดไม่ปล่อยครับ ผมจะดูนะกัดแล้วปล่อยไว้นะดูนะ สอบทุกเคส ทุจริตเลือกตั้ง113เรื่องจุกรู ขอให้มันจริงนะครับสาธุนะ นะครับดูกันต่อไปนะครับ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ย ไม่รู้จะอะไรยังไงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ อะไรกันบ้างนะครับเนี่ย นะครับเรื่องใหญ่นะ มีอะไรบ้างครับเนี่ยมีแต่มติเอกฉันท์ นะครับว่าเนี่ยพิธากับพวก44คนผิดจริยธรรมร้ายแรง นะครับเนี่ยหมออ๋อง ไหมสิริกัญญาเท้งพิธารังสิมันต์โรมไปหมดเลยถ้าเกิดจะพลาดท่านะมันไม่เหลือเลยอ่ะ นะครับเกลี้ยงเลยนะพรรคส้มมันต้องสร้างศิลปินใหม่ สร้างศิลปินใหม่ก็เหลือใครอ่ะ ลิซ่า ไอก็ โดนคดี112อยู่6ปีก็ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่แต่ละคนนี่แม่ง นะครับจ่อคุกต่อตารางกันทั้งเลยเนี่ยพรรคส้ม นะ โอ้โหแต่ละคนนี่แม่งคดีกันโอ้โหเหนื่อยนะครับ เป็นกำลังใจครับทุกคนนะ ไม่รู้จุดจบมันจะไปอยู่ที่ไหนในคุกในตารางหรืออะไรต่างๆนะครับ ปทุมเขต7เป็นยังไงอันนี้ผมไม่ทราบนะ ไฟดับบัตรเกินทุกทีอ๋อ นะครับส้มพลาดอย่างแรงนะครับก็ว่ากันไปอย่าเรียกว่าพลาดเลยครับบางทีเขาก็เจตนาจะทำนู่นทำนี่ นะครับ ว่ากันไปครับ นะอะไรเนี่ยเสียดายหมอวรงค์ ไปเสียดายเขาทำไมครับ หมอวรงค์เขาได้รับเลือกตั้งเนี่ยได้1เสียงอ่ะ ไปเสียดายเขาทำไมล่ะหมอวรงค์เป็นคนน่ารักนะผมเคยเจอนะ มันจบแล้วครับนาย ใครละนายไหนนายมันเยอะมีเนวิน นะครับมีธนาธรมีทักษิณ อนุทิน นะนายมันเยอะ นะครับศักดาก็นายนะศักดาก็แพ้เลือกตั้งเนี่ยศักดาวิเชียรศิลป์ พี่เดส้มมีโอกาสเป็นนายกไหม นะครับชาตินี้ก็ยังเลยชาติหน้าไม่แน่ก็ตอนนี้ผมว่ายากต้องรอหน่อยต้องปรับ ต่างจังหวัดต้องหาบ้านใหญ่บ้างไอ้พวกโนเนมอย่ามาลงเลือกตั้งเลย นะครับหาคนที่มีคุณภาพหน่อย หาคนมีเส้นมีสายมีพรรคพวกหน่อย นะครับเอาคนที่แบบเช่นอดีตนายกอบจอะไรเงี้ยให้เขามีเครือข่ายอะไรบ้างไม่ใช่โนเนมเลยไม่รู้จักใครเลยอ่ะ นะไปเจอประชาชนไปเดินยกมือไหว้ประชาชนถามมึงเป็นใครเนี่ย <laughs> นะประชาชนถามมึงเป็นใครมันต้องมีบ้านยงบ้านใหญ่บ้าง อะไรเนี่ยเขาบอกแล้วเลือกส้มเหมือนเดิมพี่เดใช่แต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยมันก็ต้องหาบ้านใหญ่ นะครับนะเดินไปไหนก็หวัดดีครับ หวัดดีครับท่านสจอะไรเงี้ยถ้าแบบนี้มันยังมีคะแนน เคยเป็นอดีตนายกอบจอดีตนายกเทศมนตรีต้องไปหามาบ้าง นะครับนะไปหามาบ้างไม่มีเลยลำบาก นะครับเข้าใจนะ ต้องเล่นการเมืองท้องถิ่นบ้างต้องเอาคนที่มันเป็นบ้านยงบ้านใหญ่มาบ้างไม่ใช่เอาแต่มาแต่พวกคนไร้บ้านมาลงสมัครเนี่ย นะผมเปรียบเทียบนะพูดมันขำๆนะเอาพวกคนไร้บ้านมาลงสมัครไปไงนี่เปรียบเปรยเราต้องเอาคนมีบ้าน บ้านใหญ่บ้างบ้านใหม่บ้างมาลง นะครับไม่ใช่เอาคนไร้บ้าน บางคนเนี่ยไปไง เอามาจากไหนมาลงสมัครเนี่ย นะครับนะไปหาเสียงเสร็จแม่งไม่รู้กลับบ้านไม่ถูกเพราะอะไรไม่ได้อยู่ในท้องที่ งงเลยยังไม่รู้เลยเขตแดนอยู่ตรงไหนอะไรไอ้แบบนี้ก็มี นะครับนะเข้าใจนะ หน้าที่สสคืออะไรครับออกกฎหมายครับแต่ว่าสสต่างจังหวัด ก็ต้องไปงานศพงานบวช เนี่ยอย่างเพื่อนผมเนี่ยเอกสายไหมต้องรอด นะครับเมื่อเช้าก็คุยสายไหมต้องรอดเนี่ยเขาอยู่กับอนุทินเนี่ยพรรคน้ำเงินเขาบอกว่าอาจารย์ผมต้องไปเนี่ยงานศพงานบวชวันไม่รู้กี่งานงานแต่ง โกนผมจุก อะไรต่ออะไรต้องไปครับนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเกาะติดพื้นที่ นะครับแบบผู้กองธรรมนัสบอกนะมันต้องลงพื้นที่ต้องดูแลพื้นที่ นะต้องอยู่ในพื้นที่วันหนึ่งงานศพ 5-6 งานอะไรเงี้ย เข้าใจนะ เอาบ้านใหญ่ก็เป็นหนี้บุญคุณ นะครับก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่มีบ้านใหญ่มันก็ไม่ได้หรอกครับก็เป็น ฝ่ายค้านตลอดไป ชั่วนิรันดร นะครับก็ถ้าไม่มีบ้านใหญ่อะไรก็เป็นฝ่ายค้านชั่วนิรันดรไปเพราะชาตินี้ก็เวลาหาเสียงบอกเลือกผมครับ เลือกพรรคเรา เราจะเข้าไปเป็นฝ่ายค้านเพราะเรามีบ้านใหญ่ นะครับต้องหาเสียงอย่างนี้ นะครับเข้าใจนะเพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกโซเชียล พรรคส้มอาจจะเน้นไอ้พวกโซเชียลมากเกินไปไอ้พวก TikTok มั่ง นะครับ Facebook YouTube บ้างไปเน้นไอ้พวกนี้มากเกินไปไอ้พวกนี้ก็เรียกว่าโลกเสมือนจริง แต่โลกความเป็นจริงเนี่ยมันก็ต้องมีพรรคมีพวกมีเส้นมีสายมีบ้านใหญ่บ้านใหม่มันจำเป็นไงเพราะฉะนั้นพรรคส้มมันต้องไปปรับ เอาบ้านใหญ่มาบ้าง นะครับแต่ก็เลือกประวัติที่ดีๆที่มัน ไม่มีประวัติโกงแล้วโดนจับได้ไม่ใช่คดีความอยู่ในศาลรอยึดทรัพย์เจ้าของเว็บพนันเจ้ามือหวยเถื่อนเราก็ไม่เอา นะครับอันนี้ก็มันต้องหาบ้านใหญ่ คนมีเส้นมีสายมาลงบ้างนะครับโนเนมคนไร้บ้านคน อะไรต่างๆนี่ก็ ไม่ได้ นะในกรุงเทพไม่เป็นไรในกรุงเทพในคนก็เอากระแส นะครับมัน กรุงเทพกับต่างจังหวัดไม่เหมือนกันอันนี้ก็ฝากไว้ มีอะไรบ้างครับ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยกรณีปปช.ชี้มูลเนี่ยพิธากับพวก44คนเนี่ย ถ้าถามผมนะผมว่าลำบาก เอาตรงๆเลยเนี่ยผมเนี่ยก็ชอบพรรคส้มนะแต่ว่าผมดูลำบาก นะ ทำใจฮะ เหนื่อยมันมีคำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญด้วยเพราะฉะนั้นก็ลำบาก ว่าไปฮะ สู้กันไป นะสู้ไป ไม่รู้จะว่ายังไงนะ เวรกรรมแต่ละคนนะ การเมืองบ้านเราแม่งก็อย่างนี้แหละ มีอะไรบ้างครับ คดีหมิ่นประมาทก็เยอะนะฟ้องกันไปฟ้องกันมาเต็มไปหมดนะ ครับใครมีปัญหาคดีหมิ่นประมาทก็สอบถามได้นะครับเนี่ยขณะไลฟ์สดก็สอบถามเยอะนะ แจ้งหมิ่นประมาทฟ้องกลับอะไรกันเยอะแยะคดีหมิ่นประมาทนะชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นก็ต้องระวังต้องวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ นะครับนะฮะ ก็หลายหลายคนก็นะฮะ นะครับหลายๆคนก็ผิดหวังจากการเลือกตั้งนะครับนะครับก็ลำบากนะ ใครชนะก็เป็นเรื่องที่ดีก็ดีใจด้วยนะ นะครับดีใจด้วยนะครับนี่ใครเขาบอกอะสุประชัยใจสมุทรพี่ซุป ขอลาออกจากเลขารัฐมนตรียุติธรรม ทำไมพี่ซุปลาออกแสดงว่ากำลังจะไปเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าลาออก ก็มีเรื่องเดียวส่วนใหญ่จะไปเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า นะครับเนี่ยขอลาออกนะครับแล้วส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับวันๆนะครับวันนี้ท่านนายกหนูอนุทินไปอวยพรวันเกิด71ปีสุวัฒน์ ทำบุญเลี้ยงพระวัดไตรมิตรนะครับเนี่ยเขาคงสนิทกันมากอ่ะ ขนาดคนระดับนายกไปอวยพรวันเกิดนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ไปเจอใครเจ้าคุณธงชัยหรือเปล่า นะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ นะใครเป็นเพื่อนนายกขนาดวันเกิดนายกไปอวยพรนี่ไม่ธรรมดานะ นะครับ นะ36 นาที